ขึ้นไปรถฮอดจ้ะหาเห็ดไปน้ำเฮานะคะเราจะมาสิได้เห็ดตื้มกันอยู่ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับตอนนี้บ้านดำครับ
นี่นะดอกอันนี้ มันอยู่ในเหงาอันนี้ของตั้มเสีย หน้าอ่อน นี่เห็ดทานไง เห็นปะ บ่มีมูเนาะ อายามเห็ดละโงกนะไอ้ต้นเอามาปลานี่โลด ปีนั้นเพิ่นได้ไข่ขึ้นเมื่อหลายๆน่ะเนาะ ไข่เห็ดละโงกนะ ตั้งนาเลย เห็ดตามหาเนี่ยพี่น้อง หน้าแลหน้ามึน ดูกำลังงามกระดอเนี่ยตัวนี้จะเป็นด้านๆแน่นดี หน้าอ่อนบางอันนี้
มันเสียงคนหุ่มกันนะ
แม่ญาติกันอยู่ในคาบนะพี่น้อง กระดอกนี้ยัง
ไป
เดินกระตาขาดเสียหาย
เพิ่นเฮ็ดทาน
เนียนหมด พอเห็ดก้อดอกนี่
เสียไปหนุ่มนุ
อืม
จักดอกเถอะ
ดอกเดียว
เอา
ก็ดอกเดียวนี่วะ
เห็ดดอกเดียว
มันก็เป็นแต่เก็บอีหลีนี่เห็ดอันนี้ งาม งามกระดอกกระเดือพี่น้องดู งามไปทุกส่วนกับว่าแปลกที่เพิ่นอยากเก็บ รวมถึงเฮาพร้อม
ถึงรถแล้วถึงรถแล้ว นี่ โอ้ โอ้ยังไม่จับยังจับไม่จับไตเบื่อ
ขาดปะ
โอ้
พี่ดิ ดอกเดียวเรากับฟาวน้ำเห็ดก้อนแหละเราก็เลย <laughs> เราฟาวน้ำเห็ดก้อนเราก็ควงไปคลองต้นไม้ก็ขาดพุด
โอ้บมุนดอกไปครับ
กับเห็ดน้ำซุป
โอ้เพิ่นออกมากระตาหนึ่งแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ดิ PFC เพิ่นนี่ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
หาทางเดาออกมาก็เกือบว่า
น้องสดเดินนี่เขาจำได้บ้านเฮ็ดแทนอยู่โคกน่ะ
นี่
มองอันที่อันนั้นที่มาเนี่ยเต็มอยู่บ่เอา
แม่บ่เอาเห็ด
หมดกำลังใจ
ไปอีกบามไปเอาถุงมาอีกถุงนึงสองตาเราค่อยสิเหมือ เลี้ยงแม่สาว
เลี้ยงท่อนกัน
เลี้ยงไว้เลย นี่ดิ ตั้มนี่
นี่ใส่ถุงนี่
กินตั้มกับคาใส่น้ำกัดรสได้แม่ ไปต้ม
นี่ทอดด้วยกับต้นได้อยู่
นี่คานี่
ที่ต้องทอดด้วยนะ ตาเดียว ไปตอนนี้
ว่าอีหยัง
ใส่แต่น้ำหมานอีกกันเด้
มือแดงใช้
แดงบ่
สองคนอันนี้ติดหมานอยู่แล้วล่ะ
อีหยังก็มวย แล้วสิถ่ายอยุรถสบะ
บ่แล้ว
อ้าวก็จังมาถอยเป็นรถ
ถอยไปรถรถถอยใส่อันเดียวกันก็ได้นะ
คันบ่อยากถอยกัน เอาตัดใบไม้หาถุงไปปูใส่รถ
เออ
เทไปรถ
เห็ด
หมาป้าเห็ดปานนี้แล้วบ่เอานี่บ่ได้เด้ บ่ได้หอดคาน้ำมันแต่ละมือเลย ต้องเก็บ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาเปิด
เปิดเอายัง
เดี๋ยวผัดให้เลย
เออเดี๋ยวค่อยเปิด ยังเห็ดไปก่อนพี่น้องเพราะว่าเจ้ากระต้าลงไปอีกเอาไปซองน้อยคือเก่า
เด็กกูตานี่แล้วกูมาสองตาอยู่
เออโอ้
ไม่ไกล เต็มหันเจ้ากับสุดยอดเจ้าละหลานนะเนาะ
เออสุดยอดสุดยอด
ดำๆนี่เด้
หลายกระดอกเรือพะแล้วน่ะเนาะ
ใส่นี่บ่ เห็ดกอพวกนี้
เห็ดก้อนเป็นกระต้า ละโงกเอาใส่
เรื่องงูครับใช่
เรือกะเรือผู้บ้านนี่เขาก็เป็นชิ้นส่วนซึ่งเราก็ไปล่างไว้เพิ่นมาซื้อน่ะ สุมุนน่ะ
ไหนเฮ็ดดีข่อยเหลือครึ่งนึง
<laughs>
เฮ็ดน้ำมุ้งบ่
เฮ็ดดีๆไว้บ่ได้ยัง
นี่หลายๆนี่บ่แม่นเห็ดอย่างนี้ของเตาเสริมเนี่ย ค้าล้วนๆ เห็ดนี่ก็เก็บซอย แล้วค่อยสิกินข้าว เลี้ยงเห็ดจน เขามีพลังแล้วเขาสิลงแกนี่ดอกอันนี้น้ำโขดหินนี่แหละ
นี่เลาะไปนี่เลาะไปนี่โค้งไปนี่
ว่าไม่ใช่เห็ดทานแล้ว
มองเขาลงไม้นี่นะแม่
คันโขดหินนี่มีแต่
ใกล้ๆรถนี่บ่เมื่อยพอ
ทานดิ คันไปป้าแบบนึงกับมีเห็ดแบบนึง
แต่ว่าเห็ดนาแลลงซุนนี่นี่เห็ดดินเห็ดนาแลมองเขาไปมองหันละมันติดซอดกัน
มีเห็ดดินมัน
เห็ดดินไอ้ตัวลูกอ่อน
ทานนี่
น้ำมวยน้องเขาไปได้เอ้ยไปได้บ้างอันยังก็ ยังง่วมเด้อของข่อยนางไง เวลาจับขาจับขาขึ้นรถ ไม่ต้องย่านขี้ดินให้เพื่อนไปล่างเอา
เดี๋ยวคนไปเกี่ยวขี้เก้าคนน่ะ
โอ้ยตายไปสวนกัน โอ้นางนี่นะ เอาไปต้มต้มสุกๆต้มจนน้ำออกคือเห็ดขมเนี่ย
ตามแก้วให้นางเรียนหรอปะ
เหยียบเจ้าเหยียบ
ซื้อบักพริกบักน้ำมาแล้วกับตำแก้วจ้วๆไปหั่น
มวยหนึ่ง
ต้มไปให้สีบุญนะผู้ใดแซ่บค่อยซื้อ เห็ดข้าน่ะเนาะผู้ใดบ่แซ่บจะซื้อ
ว่าบรรยายหรอกนี่เนี่ยมัน
เดี๋ยวนี้หนึ่งขายขายดี
ทางนั้นเฮงว่าน่ะสาวเชิมเก็บเห็ดก็ได้หลายอยู่ให้บ้านเฮา
เฮ็ดดีนะ
ขายข่อยน้ำเน่ก็บ่รู้จะไปขายไสซั่น
อ๋ออันนี้เป็นเห็ด
เอ้ยเห็ดทานเห็ดทานค่ะ
เด้ดอกนี้ให้ไล่ไปนะ
โอ้
อ๋อมาไอ้ขอตา
ตาดิเด้อ
ตายเบื่อนะ
ได้สามดอกให้ไล่แบบคือของสู
นี่นะเห็ดเนี่ยหวยเนี่ยคันเลือกได้จะได้ซ้ำเนี่ยหมดเนาะ ขายดี ขายพอดี
เห็ดอื่นเขาบ่มุนดอก
เอาเลี้ยงเห็ดแต่บึดแล้วมากินข้าวน้ำกันเถอะ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวพักกินข้าวกันพี่น้องเห็ดเต็มกระต้าแล้ว อ่อนสอนเพิ่นอันลงไปกระดอกกระเดือบ้านเนาะ
เพิ่นก็เห็นน้องเขาเพิ่นก็สอนน้อง
กินข้าวกันจ้าขอปลา
โอ้ย มือล่างน่ะไข่ส้มให้นะจ้าบ่กินกันเลย
บ่รักไปก่อนนี่มากินกันเลยดิ
ว้าวกินข้าวแซ่บอยู่มือก่อนด้วย
แต่บ่แซ่บมันก็กินได้แล้ว กูบ่กินหรอกเราก็บ่
แดกของไอ้ต้นเด้ม
กินเลยดิ
นี่บ่
มันนางซัดคือคนเอา
ไม่เคยซื้อมา แซ่บอยู่
วันนี้ไปทางไหนบัดนี้
ต้องมาผสมกัน
เอาไม่พอจ้ะ บอกขวดแล้วนะขวดน้อย เอา ต้มดิบเอา เห็นปะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เออขวดนั่นก็ได้ กินข้าวปลา
ปลาครับ
มาแล้วจ้า เขาซุ้มกัน
ตัวนี้มันเก็บไปด้วยนะ ทานนะ
กินมันก็บ่อุ่นท้องเฮาสดอันนี้
แม่น
โอ้
มวยอันเราจะเลี้ยงเหมือนบอกไอ้ต้นเลี้ยงผ่า
บึ้นนึง
เราอยู่หลัง
เยี่ยมแม่
เอาใจนี่มา
อิ่มเหรอ
แมนบอกแล้วตัดไม่ให้แข็ง
คอยเก็บทีละอัน
อันไหนให้เราไปวางไว้รถไอ้ต้ง
เออวางไว้รถแล้วก็กระต้าเลี้ยงไว้
วางไว้รถแล้วเขาเอากระต้าขึ้นไปเลี้ยงทั้งรถ แล้วรถ ถ้าเราถุงไปเก็บน่ะแห้งมุน
มุนถุงมุนนี่ลีเอาไปกระต้ารถ
เมื่อวานนี่มาพอขายกัน
มันไว้เดี๋ยวกันยังดีเนาะ
ไปทอดนะเฮ้ยเขากระจายรุด
พอแล้ว
อ้าวหมูดำ
กินเห็นเบิด
เก็เลย
ขออิ่มแล้ว
โอ้ฟังเลยไหม
บ่ข่อย
ตัวอย่างไว้เลยฮะ
น้ำข่อยอิ่มอยู่ใช่ไหม
ผมมากินหลายที่เขาเลย
ไอ้เงี้ยไม่ค่อยว่ากินไร
รู้มัน
แต่ว่ากินรู้
ขอถามนะ
สองคาบได้เนี่ย
บักกินสมหมูคือสื่อสมหมูเจ้าพาเขา
ของข่อยนี่น่ะสาว
มันของ
น่ะ
บ่แม่นของคนไทย
โลบอกที่หมูทอดสองอัน
น่ะ
แล้วนี่อันทอดเขากินเบิดเลยตอน
ปลาหอบปลาแห้งคือว่าเห็ดอยู่คือว่ามาทอดนะ
ปลาห่อปลาแห้งพระเนตา
ข่อยยังกินสมหมูบ่กินสมเนื้อข่อยเลี้ยงเห็ดกัน
เลี้ยงเห็ดเลย
คือต้องเอากดอันนี้ห้องในห้องกระเป๋าข่อยใหญ่กว้างดีอยู่เด้
เออมึงใส่นั่นน่ะไหม
แข็งดี
มึงเอามากระต้าเดียวปะ โอ้ใส่ใส่ตัวมาคุยกับกูตามกระต้าไม่ได้เสื้อกูก็
บ่ฮันเอาบ่พอเพิ่นเอาก็บ่รู้
คอยบอกไหนหูดำอยู่ว่าเอามาเอื้อมคืนนี่แต่ว่าเราว่าเห็ด เอามาหลายยำไม่ได้เห็ด
เห็นอะไรเรื่อยนะคนมาใจเดี๋ยวคนเมือง
ก็ได้อยู่
เตือนน่ะพวกเจ้ามาอันเดียวเห็ดค่อยหลาย
ก็ว่าของ
กองไว้รถเหรอ
กระเป๋านี่มันแข็งอยู่หนึ่ง
เห็ดกำลังออกไปหนองตะวัน
คนก็ออก
ร้อน
คนก็หักก็ออกมาหลายเลย
คือเพิ่นจะบ่เมื่อยหลายเพิ่นไม่บ่มาใส่
บ่มาจะเพิ่นหูจักมองแล้วเพิ่นก็บ่ยังไงไป
เออมันใช้เป็นการจับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจับเลย
เพิ่นบ่ได้ย่าง
แซ่บเนาะเพราะคือมากินน่ะ หมูหยองนี่นะ10 บาท
เห็ดข่อยก็เป็นเห็ดรุ่นละเป็นเห็ดหนาอ่อนของข่อย
ยำปัดปัดบ่
ซื้อไปบ้านเขาก็ได้รสชาติแต่พอดี
จริงๆบ่ทอดก็แซ่บ
เพราะมันทอดแล้ว
บ่กินบ่ค่อยทอด
รสชาติ หมูยอนะ
มาแล้วพี่น้องแซ่บเนี่ย เอาเขาไปแหละบ้วงใช่ป่ะ
มามา
บวงเนื้อหมูไป
อ๋อแกงเห็ดปวกไฟนั่นเห็นหน้า
แซ่บกว่ายังเรากินยังกับ
เจ้าของเห็ดปวกบ่อยู่แม่ร้อยแกง
มาครับ
ไม่บอกไปเก็บเห็ดนี่จ้าแล้ว
เดี๋ยวหัวยานบ่ได้ไปแล้วยังหูขึ้นมาเหมือน
มาแล้วจ้า
สุดสีน้ำทอง
คือสิรู้ใจเด้
น้ำมันคือแบบ
เปล่ายาว
แล้วนั่นคือแม่มัน
ให้เจ้าหน่อยเนี่ย
จบก่อน
ให้เจ้าขวดไม้หมดแม่นะ
หัวเลยตาย
ไม่ใช่หน่อย
ลูกมันตำดันออกทางนี้ เอาลงตำอ่ะ
มาพี่น้อง
โอ้ยเห็ดไอ้ยาวปะนะเอา
ยาวโพดขนาด
เอาอันนั้นอีกยาวผลมันเป็นอันนั้น
เฮ็ดมันคือก้นกระต่ายหน้าต้นเฮ็ดมันคือต้นก้นกระต่ายน่ะนั้นให้มันทงลง
ต้นกระต๊อบต้นกระต๊อบต้นกระต๊อบ
กินแล้ว
เอ้ยเพิ่นนั่นเจ้าทินเนาะเพิ่นก็ย่างไปใส่ต้นรถเนี่ยนอนเพิ่นนอนเฝ้าอยู่นี่ไว้ล่ะเนาะ
สมนาเพิ่นหั่นนะ
น้า
มันออกหลายๆเป็นออกหลายนี่ต้นเดียวฉันไปเกี่ยวได้เกือบ10 ดอก
ข้างน้าเพิ่นยังเหลือเนาะไม่ใช่เฮาอ่อนเนาะตีดอกหรือดอกมันยัง
ทางทางงานบ่
น้าเราอยู่เดียว
อันที่ว่าเขาช่วงบ่
สวนเพิ่นนะสมมาสวนนาเพิ่น
บ้านเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็รู้จักตัวคือบ้านเฮานั่นแล้วคือกินเฮาน่ะ
คนเห็ดปวกอยู่ไสดิ
เพิ่นมันเปิดใจตัวยังหูจังเลย
ให้แม่นบ้านแล้วน่ะมึงว่า3 ทุ่มย่างไปเฮ็ดก็เลยเนาะ
ยังว่าน้องเราไต่ไว้ท่า
อยู่บันไดเฮียนเลยเว้ย
ต้นมันเป็นตะกร้าซากนี่เนาะเมื่อกี้เห็นต้นนั่นน่ะถ้าแม่งเขาได้เคลียร์ดีๆนะเขาย่านมุ่งนี่จัก
มันอื่นแดงครึ่งไปเนี่ยหมวยยังอยู่
หวยหวย
เอาบ่แม่หน่อยนะ
เอาจ้ะเคลียร์บ่ดีย่านมุ่งนี่จักตอนโน้นภูเขามานะ
นี่นะข่อยเสียดาย
ก็
เออเขาบอกคือจังมูเคยหนีจากเนาะมิจะหนีจากมู
กูนั่นกูไปน้ำเขาบ่บ่ทันกูได้โค้งขึ้นมาหาตูนนะ
บ่ได้ย่างน้ำกลนนังวะบ่ทันหมู่
เขาไปเร็วเถอะ
หน้าเขาเต็มดีนะ
ตอนอยู่ครั้งนึง
ใครบ่อยากทาเอาเต็มดีตัวเราไม่ได้ใต้ต้นโน้นเกี่ยวไปข้างๆนั้น
ไม่ใช่
เลือกไปเลยเลือกขาผู้ได้อิ่มเดี๋ยวหวานแต่ว่าบ่แน่นเนี่ย
นี่จะยึดแน่ได้หน่อยนึง
ฉันก็บ่ได้หลายเด้กระต้านี่มันจอกหลอกขึ้นมาเด้มันบ่ได้หมุนมันขึงคือพวกเจ้าข่อยก็บ่ได้เทื่อได้หลายเด้สนุกตามข่อยมันจอกหลอก
หลายแต่ว่าม้วนเบิดก็ไปดึกเขา
ของพวกเจ้านี่หมุนมันขึง
ของก็กูมันคนจอมมันแบบเบิด
เราว่ามันพอเฮ็ด
ร้อยเอาเกินไปแล้วนะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะหิวแต่บ่ปากบ่ติง
ตอนนี้
นี่บ่
ก็ตัวออกอยู่มัน
เอาข่อยค้นไปเต็มแล้ว
แต่เจ้ายังเซ็ตหนาบ่
จะเลี้ยงเดี๋ยวจะเอาเห็ดทานใส่ก่อน
เก็บเห็นนี่ตกตกไอ้เด้อ
เลี้ยงเลี้ยง
น้ำมันต้นไม้ต้นไหลพี่น้อง
งวมนาลง
ใจบ่หักอีหลีนี่มาบ่ได้ดอกอันนี้บ่แม่นใจรักเนาะบ้าเห็ดเฮา
จับจับ
เก็บเห็ด
นางเคลียร์ดอกแล้วก็คนมันมาสิต่อสาว ตำห้องกับเกียร์ดีดีเนี่ยเหมือนนี่นี่
ตำหุ้งเนี่ย
เอกลักษณ์แล้ว
เนี่ยบดเมื่อน่ะข่อยตัดตำน้องแดงอ่ะ สดเอาสดเอาสดเอา
ให้กินตำน้ำครับ
ต้มนะ
ฝนกระตก
กินนะต้ม
ไปกิน อันนี้ทอดหรือว่าทอด
เขาห้ามการไม่พ้น
มาทอด
ดำ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ
คนทำโทรศัพท์
มันทำรถสับ
น้ำรสจับน้ำฟัง
13
เนาะบอกเป็นน้องซะ เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซะนี่แหละพี่น้อง หาเห็ดขึ้นมาบ้านพากินข้าวเลี้ยงเห็ดไว้ก้อนแบบเอาขึ้นรถไว้ สิพาพี่น้องเขาค่ะ ไปต่ออีกเอาพุทธกะซ่าค่อยเมื่อเนี่ยพี่น้องไปขายเห็ดคือเก้านั่นละมื้อเนี่ยค่ะขันเท่าไรกันหนึ่งขายเนาะ เบิ่งว่าเขาจะเห็ดอีหยังขายเนี่ยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สนักพี่น้องเด้อค่ะ